ในเดือนกุมภาพันธ์ กศน.อำเภอนายายอาม จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนรูปแบบออนไลน์ โดยใช้แอปพลิเคชัน Google Meet โครงการที่จัดได้แก่ โครงการ To be Number One ต้านยาเสพติด โครงการส่งเสริมประชาธิปไตย โครงการประวัติศาสตร์ชาติไทยและบุญคุณของพระมหากษัตริย์ไทย และโครงการขยายผลจิตอาสา โดยมีเป้าหมายเป็นนักศึกษา กศน.อำเภอนายายอาม ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นอกจากนี้ยังได้ทำกิจกรรมส่งเสริมการอ่านติดไซเรน ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรนายายอาม โดยได้ร่วมรับบริจาคหนังสือจากประชาชน แล้วนำไปบริจาคให้กับโรงเรียนที่เคยถูกไฟไหม้ พร้อมจัดมุมหนังสือร่วมกับนักเรียน ครูและตำรวจ ณ โรงเรียนวัดต้นกระบก ตำบลนายายอาม อำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรี จบการรายงานข่าว กศน.อำเภอนายายอาม ขอขอบคุณค่ะ